วันนี้เราก็จะมารีวิวร้าน Cool Breeze Cafe and Restaurant นะฮะ ซึ่งร้านเนี่ย ก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะ สไตล์บาหลีนะฮะ อยู่ในซอยประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก นะฮะ ซึ่งทางเข้าอ่ะคือไม่ใช่ ทางสะดวกสบายลาดยางมะตอยนะฮะ มันเป็น เหมือนทางเข้าหมู่บ้านรถพอสวนกันพอดีนะฮะ ทางเล็กๆอาจจะขรุขระบ้างบางบางช่วงนะฮะ เป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะฮะ แต่ พอมาถึงที่ร้านแล้วเนี่ย บรรยากาศทำให้เรา หมด ความเครียดจากการเดินทางได้นะฮะ คือบรรยากาศร้านเนี่ยปลอดโปร่งโล่งสบายนะฮะ ก็ลักษณะร้านก็จะเป็นหลายรูปแบบนะฮะ ก็เป็นซุ้มนะฮะ ก็มีแบบเป็นซุ้มนั่งสไตล์เหมือนญี่ปุ่นนะฮะ นั่งกับพื้นแล้วมีโต๊ะเตี้ยๆนะฮะ แล้วก็อีกโซนก็จะเป็นโซนเหมือนร้านอาหารทั่วไป คือมีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้นั่งนะ โล่งๆนะ เป็นลานโล่งนะฮะ ก็ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันนะฮะ ตั้งแต่ สิบโมงถึง สี่ทุ่ม นะครับ ก็จะมีดนตรีสดด้วยวันละสองรอบนะฮะ คือตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งนะฮะ ถึง หนึ่งทุ่ม แล้วก็รอบทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะฮะ ก็มาฟังเพลงคูลๆชิลๆกันได้นะครับ วันนี้เรามาเราก็สั่งอาหารมาชิมนะฮะ หกอย่างนะฮะ ก็จะมี ห่อหมก ทะเลมะพร้าวอ่อนเนาะ แล้วก็ยำรวมมิตรทะเล นะครับ แล้วก็จะมีแกงส้มชะอมไข่กุ้งสด นะ แต่ที่นี่กุ้งไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะ เขาบอกวันที่เราไปอ่ะ ไม่ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะ แต่รู้สึกว่ากุ้งไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มีไก่ทอดสมุนไพรนะฮะ แล้วกุ้งแช่น้ำปลานะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นปลาช่อนลุยสวนนะฮะ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆโตๆนะฮะ นอนมาอ้าปากค้างเลยนะฮะ ซึ่งปลาช่อนลุยสวนนี้ถือว่าโอเคเลยฮะ ทอดกรอบคือกรอบ อร่อยฮะ ทอดมาแบบแห้งเลยนะฮะ ก็ รสชาติโดยรวมนะฮะ โดย คนที่ชอบรสจัดจ้านย่านลิเภานะฮะ ต้องมาเลยนะฮะ คิดว่าร้านเนี้ยเป็น อาหารเนี่ยจัดจ้าน ย่านประชาอุทิศแล้วล่ะ นะฮะ ก็มีทั้งอาหารหวานคาวนะฮะ ไอ้เรื่องอาหารหวานก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ พวกกาแฟอะไรแบบเนี้ย แต่วันเราไปเรา เราไม่ได้สั่ง ของหวานนะฮะ เรา พอดี ไปนั่งพูดคุยกับ พี่น้องผองเพื่อนนะฮะ ก็อาหาร กินอาหารไปคุยไปนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เหมาะกับการสังสรรค์นะ เพื่อนฝูงครอบครัว นะครับ แต่พอตกดึกหน่อยเนี่ย ข้อเสียมันคือเพราะมันอยู่ในในกลางทุ่งอะเนาะ มันก็อาจจะมีมะลงแมลงบ้าง นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่า ในซุ้มเนี่ยแมลงจะเข้าถึงหรือเปล่านะฮะ เหมือนที่เราไปเนี่ยเรานั่งลานโล่งนะฮะ เนื่องจากเรา เป็นพวกสวนะฮะ เรานั่งซุ้มที่เป็นนั่งกับพื้นไม่ได้นะฮะ เลยมานั่ง จุดที่เป็นโต๊ะ ที่มันโล่งๆนะฮะ ก็ถือว่า มันสบายอากาศปลอดโปร่งดีนะครับ ยังไงนะใครอยากจะหานะฮะ ที่คุยกับเพื่อนฝูงนะฮะ หรือมานั่งชิลๆฟังเพลงสบายๆนะฮะ ราคาอาหารก็ถือว่าโอเคเลย มิตรภาพนะฮะ ไม่ใช่มิจฉาชีพครับ ก็ นะขอแนะนำนะฮะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งแต่นะฮะ ขอเตือนนิดนึงนะฮะ ในกรณีที่เรากลับดึกเนี่ยนะฮะ เพราะว่า ข้างนอกเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะมืดนะฮะ บางช่วงไฟ ระหว่างทางไฟริมถนนจะไม่มีนะฮะ ไอเนี่ยก็ต้องถ้าใครไม่เคยมาก็ต้อง จำทางเข้าทางออกให้ดีนะฮะ หรือตั้ง จี พี เอส ไว้นะฮะ ไปตาม จี พี เอส นะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างมืดแล้วถนนค่อนข้างแคบนะฮะ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ เมาหาทางกลับบ้านไม่ถูกนะฮะ ขอแนะนำยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้เราครอบครัว NJOY ด้วยนะครับ